มีแฟนแล้วครับ
ช่วงนี้ดูสด
ก็มีแฟนครับ พาแฟนไปเที่ยวครับ แต่ผมไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันนะ เราทำทุกวันเหมือนวาเลนไทน์อยู่แล้วครับความจริงผมไม่ได้คลั่งรักรักคลั่งผมนะ ไม่เยอะดูดิ เอ่อตอนแรกเราสงสัยว่าทำไมวงการพระต้องน่ากลัว แล้วก็เริ่มไปศึกษาชอบเพราะว่ามันมีความแตกต่างกัน มีพุทธคุณแตกต่างกัน มีเรื่องราวแตกต่างกัน มีหน้าตาไม่เหมือนกันครับ เราก็เลยชื่นชอบแล้วก็เช่าด้วย หมดไปหลายบาทครับ แล้วหวังว่าเอ่อหนังออกแล้วราคาจะขึ้นนะแท้หรือเก๊ดูไม่ออกครับ
นอกจากหนังเรื่องนี้เราจะได้ดูงานเป้
อะไรยังไงอีกไหมปีนี้
ยังไงบ้างในปีนี้
โอ้โห
เตรียมอะไรยังไงไว้คะ
ปีนี้กำกับเรื่องแรกครับ
ว้า
ว้าว
วยังไงเล่าซิ
สามเมษาครับ เขายังไม่ได้ส่งข่าวเลยนะ
อา
เออ
ชื่อเรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊ครับ
เออ
อ่าฮะกำกับหนังเรื่องแรกครับ
มัน
เออ
ไทยจังก้าครับ
มันยัง
เออ
มันยังไงครับ?
เป็นหนังพระเครื่องครับ
อา
ครับผม
รักแท้
เอ่อเจ้านายเล่น เจ้านายเป็นพระเอก
ครับ
อาอายเป็นนางเอก
อา
จ่ายเทโทสมิธยูโก้อตุลนพลครับ
โอ้ ศิลปินทั้งนั้นเลย
ใช่ครับผมห้าสามเมษายนนี้นะครับ
จะเป็นเรื่องแรก
พระแท้คนเกย์นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับวงการพระเครื่องครับ ก็เป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทเรื่องแรกครับกำกับร่วมแล้วก็เขียนบทแล้วก็มีพี่ก๊อฟปวีนจากวันที่สองสิบเก้าจากซีรีส์อนาคตเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
อุ๊ยแต่ teaser ออกมาน่าดูนะคะ
โอ้
ฝากด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
เรื่องที่แบบหลาย ๆ คนมอง ก็คือเหมือนกับจะตีแผ่อะไรสักอย่างหนึ่ง ประมาณนั้นไหม?
บางทีแล้วเราจะพูดถึงสิ่งที่มันอยู่ใกล้ๆตัว
อ
อ่า
อย่างเรื่องนี้ก็พูดถึงพระใช่ไหม
า พระใช่
อ่า
ของเราก็พูดถึงพระเครื่อง
พระเครื่อง
อ่า
ที่ยังไม่มีใครได้เล่าออกมาว่าตลาดหรือวงการพระเครื่องเป็นยังไง แล้วเราก็เพิ่มความเพิ่มความสนุกของภาพยนตร์เข้าไปครับ
อา อา
โดยเอาเรื่องจริงมาเขย่า
ครับ
เอาตัวละครจริงๆมาเขย่าให้มันออกมาเป็นภาพยนตร์
ว้าว
เป็นเป็นความบังเอิญใช่ไหมช่วงนี้เกี่ยวกับพระสองเรื่องเลย
บังเอิญครับ เพราะว่าความจริงเรื่องนี้ถ่ายตั้งแต่ปีหกหก
<laughs>
อ่า
อ๋อ
อ่าผมแต่ว่ามันดันมาฉายใกล้ๆกับหนังผมที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปครับ
อา ๆ ๆ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ได้พูดถึงพระต่อๆกันไปเลยครับ
อา
พี่พี่เป้บอกว่าเขียนบทเองด้วย
ใช่ครับ
เรารู้เรารู้สึกว่าเราหลงใหลในด้านของพระ
เออ หรืออะไรยังไงไหม
ทำไมเราถึงเราเออทำไมเราหยิบเรื่องนี้
วงการนี้อะไรอย่างเงี้ย
วงการนี้มันเหมาะกับเรา
อ่ะควักแล้วควักแล้วควักแล้ว
เอาล่ะ อา
ไม่รู้ว่า
อย่างองค์นี้คืออะไรคะ
อุ๊ย
ไม่รู้ว่าหลงหรือเปล่าแต่เพิ่งไปเช่ามาครับ
โอ้ย
เพิ่งกลับมาจากพันทิป
ของแท้เนาะ
ดูเป็นใช่ไหม
ราคากี่
เอาเอาอย่างนี้แท้
เอาฝั่งโน้นก่อน ในมือฝั่งโน้นก่อน
แท้ไม่แท้หนังชื่อเรื่องพระแท้คนเก๊นะครับ
นางพญา อา
แต่ว่าคุณจะแท้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อะไรเลยครับ
อ่า
อยู่ที่เซียนบอกว่าแท้หรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าพระนี่เก่ามากจนไม่สามารถสืบได้แล้วว่าสสารนี้เก่าอ่ะสมมติว่าเก่าแต่เซียนบอกว่าไม่แท้ไม่เล่นกันก็ไม่มีราคาครับ
อา ก็จริง
อ่าแต่ว่า
แสดงว่าเราไปเรียนรู้วิธีการส่องพระอะไรมา
ลงลึกเลยใช่ไหมพี่เป้
ใช่ครับแล้วก็พานักแสดงไปเรียนรู้ด้วยครับ
อ่า
เฮ้ย
แสดงว่าตอน
เด็กรุ่นใหม่นะ
อาอายเดินส่องพระตลอด
เฮ้ย
อา
เลยครับ แล้ว
เออ
อันนี้อันนี้คือชอบจริง
เขาก็พยายาม
ๆ อยากอยากเรียนรู้อยากรู้ว่าเป็นเพราะ ว่าทำหนังเลยต้องไปเรียนพี่เป้
ตอนแรกเราสงสัยครับ
ครับ
ว่าเอ่อขออนุญาตพี่ พี อาร์ ด้วยนะครับ ขอโปรโมทอีกเรื่องไปด้วยนะครับผมขออนุญาตนะครับ
เออ
เอ่อตอนแรกเราสงสัยว่าทำไมวงการพระต้องน่ากลัว
เออ
อา
ประโยคแรกคือทำไมพูดถึงวงการพระใช่ไหม
ครับ
เออ
ทำไมคุณจะไปเล่นพระทำไมต้องน่ากลัวแต่นี่เราเล่นพระนะเว้ย
เออ เออ
พระเครื่องนะเว้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรจะนับถือใช่ไหมนี่คือความสงสัยอันแรกครับ
อา
แล้วก็เริ่มไปศึกษา แล้วตัวเราเองเนี่ยความจริงคนไทยทุกคนนะผูกผูกพันกับพระเครื่องชาวพุทธทุกคน แล้วก็มีเรื่องราวที่ชอบเพราะว่ามันมีความแตกต่างกัน มีพุทธคุณแตกต่างกัน มีเรื่องราวแตกต่างกัน มีหน้าตาไม่เหมือนกันครับ เราก็เลยชื่นชอบแล้วก็เช่าด้วย เขียนบทด้วยครับ
อา
เออและตอนนี้ถือว่าเป็นเซียนพระหรือยังคะ
อา
ดูไม่ออกเลยครับ แท้หรือเก๊ดูไม่ออกครับ
เช่ามานี้หมดไปหลายบาทขนาดไหนครับ?
หมดไปหลายบาทครับ แล้วหวังว่าเอ่อหนังออกแล้วราคาจะขึ้นนะ
หลักสิบ
เอ
ครับ
อา
อ
มีเยอะไหมฮะมีเยอะไหมฮะที่บ้าน
ต้องหลักสิบต้องหลักสิบแน่
ทุ่มทุ่มไปเท่าไหร่พี่เป้
ๆต้องหลักสิบแน่
ไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากหรอกครับ
เออ
เป็นตัวเลขนับ ไม่ไม่แน่ใจครับ
อ่า
ไม่กล้าบอกครับ เดี๋ยว
เรื่อยๆเลยเหรอ
บอกชื่อได้ไหม บอกชื่อพระได้ไหม?
เรื่อยๆ เออพระที่อยู่ในหนังเนี่ยแน่นอนครับ จะต้องเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแน่นอน
อา
แต่ว่าผมไม่มีนะครับ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็จะมีหลวงปู่โต๊ะมีหลวงปู่ดูมีเอ่อมีหลายหลายเกจิเลยครับ
อาแต่ละชื่อก็
อ่า
ใช้คำว่าคลั่งได้ไหมฮะ
คลั่ง
ตั้งพระ
ไม่
คลั่งไคล้ใน
เครื่องได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
การสะสม
ไม่คลั่งครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น
เริ่มเข้าวงการเหรอ
ผมชอบก็เก็บไว้ครับผมครับผมแต่ก็ไม่ได้กะว่าจะขายต่อทำกำไรอะไรขนาดนั้นครับ
เออ
ตอนนี้ทำเรื่องราวเพื่อภาพยนตร์เลยครับ ไปเรียนรู้เขียนบทผม
เออ
เขียนห้าปี
นึกว่าเป้จะแบบ
มาสายนี้เลย
ไปละไปสายนี้ละ
สายนี้เลยไหม
นึกว่ามาสายนี้เลย
ก็คิดว่าพอหนังจบแล้วก็คงคงไปทำเรื่องอื่น
อาจจะ อ๋อ
อ๋อ
คงไปทำเรื่องอื่นเพราะว่า
จะไม่เดินจะไม่เดินเอาดีสายนี้เหรอ
จริงๆตอนแรกเนี่ยที่ไปศึกษาลึกๆเนี่ยได้พี่ๆในวงการมาช่วยเนี่ยก็เพราะว่าจะเขียนบทเรื่องนี้แหละครับแล้วพอมันเขียนเสร็จแล้วเราก็เฟดออกไป
เออ อ่า
แต่วันนี้ไปทำคอนเทนต์ที่พันทิพย์งามวงวานมา
อ๋อ
ก็เลยเช่ามาอีก
อ๋อ
เออ เห็นไหมล่ะ
ก็ว่าทั่ว
เห็นไหมล่ะ
เออบางทีเราอาจจะแบบ
ก็แสดงว่าที่พก
เรา
ซึมซับโดยไม่รู้ตัว
อา
เออ ก็
นะคะ
เป้เขาบอกเขาบอกว่า
อาจจะไม่รู้ตัวครับ
เออ
วงการนี้เข้าแล้วออกยาก
เออ
ทำไมจะออกไม่ได้ล่ะ
เออ
เออ
ก็เดินออกมา
เดี๋ยวออกให้ดูเหรอ
เออ
ออกให้ดู
เออ
ออกได้ออกได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปชมทั้งเรื่องแต่งมังแล้วก็อย่าลืมนะครับ The Stone พระแท้คนเก๊ครับ
ถ้าออกได้ออกได้จะไม่เช่ากลับมา
อะไรนะ
ถ้าออกได้จะไม่เช่ากลับมาวันเนี้ย
เออ
ไม่ผมเก็บไว้เองผมชอบ
อ่า
คืออันนี้เราตั้งใจแบบว่าปกปัก
เองเนี่ย ผมเช่ามาปุ๊บเนี่ยพี่ๆอยากคุยกับผมเลยเห็น
อ่
อ่
ป่ะ
อา
า
า
เนี่ยได้แล้วเมตตา
พุทธคุณอะไรในกระเป๋าพุทธคุณ
พุทธคุณเหรอพุทธคุณ
ไม่รู้พุทธคุณอะไรแต่พี่ๆอยากคุยกับผมแล้ว
อะไร? อา
ได้มาถ่ายแต่งมังแล้วอ่
อา
แต่แต่ในเรื่องความเชื่อมันทำให้แบบเรามีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นไหม
า อ่ะถ้ามองถ้ามองลึกๆนะครับผมพระเครื่องหรือว่าของศักดิ์สิทธิ์คุณมีใครห้อยกำไลมูเตลูไหม
มีแต่สายสิญจน์
แหวนแหวน แหวนแหวนอา
อ่าเห็นป่ะเห็นป่ะ มันเป็น intro to
อ่า
พุทธศาสนาครับ
อ่า
มันไม่ใช่แก่นหลักที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแต่ว่ามันเป็น intro ทำให้คนเข้าไปสนใจ แล้วก็หลังจากสนใจแล้วเนี่ยก็จะศึกษาพระธรรมมากขึ้น
อ่า
ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่า
สาธุสาธุ
ผมก็ก่อนหน้าทำเรื่องนี้ผมไม่เคยนั่งสมาธิ
เออ
พอเรื่องนี้ผมก็ นั่งได้สองนาทีแล้ว
อ๋อ
เล่นมุกนะครับก็ก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็ศึกษาพุทธศาสนามากขึ้นครับผมว่าของพวกนี้เป็นเป็น intro มากกว่าครับไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นงมงายไม่จำเป็นต้องเป็นว่าเฮ้ยใช้แล้วชีวิตจะดีขึ้นไม่เกี่ยว
พี่เป้ได้คุยกับพี่ปามี่ไหม ทางนั้นก็ทำเหมือนกัน
ก็พยายามโทรหาแกอยู่ครับ
ถามอย่างนี้เหรอฮะ
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยครับ
เป๊จะจะวาเลนไทน์แล้วขอถามเรื่องความความรักนิดนึงได้ไหม
ยังไงฮะ
ครับได้เลยครับ
เป็นไงบ้าง
มีแฟน
ช่วงนี้ดู
วาเลนไทน์
แล้วครับ
สดใสหวานหวาน
เขาบอกมาจากหมด
บอกมีนานแล้ว
และแล้ว
ครับ
มีนานแล้ว
มีนาน
นาน
มีแฟนนาน
แล้ว
แล้ว
แล้วมีแฟนนานแล้ว
เออ
อ่ะ
แสดงว่าวาเลนไทน์ปีนี้ก็คือแบบ
ก็มีแฟนครับพาแฟนไปเที่ยวครับ
ไปด้วยได้ไหม
เขามีแฟนเขามีแฟนเขา
อะไรนะ มีไปสองคนนะวันอื่นได้ไหม ครับ
อันนี้คือเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะไปดินนงดินเนอร์
ยังเลยครับเพราะว่าเราทำทุกวันเหมือนวาเลนไทน์อยู่แล้วครับ
เป็นเพราะเข้าเซียนพระเลยคลั่งรักหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
เนี่ยพอแล้วผมพูดอย่างนี้โดนหาว่าคลั่งรักนะความจริงผมไม่ได้คลั่งรักรักคลั่งผม ไม่เยอะเลยดิ
เป็นเพราะว่าเราเข้าวงการ
ไม่มันเป็นแค่เล่นเล่นคำเฉยๆ
อ๋อ การพาห้ามโกหกหรือเปล่าเราเลยต้องพูดความจริงออกมา
แล้วปกติผมก็ไม่ได้โกหกอยู่แล้วนะถ้ามีแฟนผมก็บอกว่ามีแต่ว่าถ้าเป็นมีแฟนเป็นคนที่อยู่ในแสงไฟเนี่ยมันจะลำบากในการพูดครับคราวนี้พอมันมันไม่ไม่ได้อยู่ในแสงไฟก็เลยสบายครับพูดได้แต่ผมไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันนะ
ได้ชวนเขาไปส่องพระไหมครับ
เปลี่ยนความ
กิจกรรมไงกิจกรรมยังว่า
กิจกรรมเดท
เออเออว่าตอน research ไม่ไม่เคยชวนไปส่องเลย
อ่ะวาเลนไทน์นี้ไปเลย
เออ
แต่เรา
กิจกรรมใหม่เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนกิจกรรม
คุณคิดดูถ้าถ้าผู้ชายอ่ะคุณสมมติเดินกลับบ้านมาคุณบอกว่าเฮ้ยองค์นี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ผู้หญิงจะสนใจไหม ผมว่ายากเหมือนกันนะ
ไม่แน่ลองดูก่อน
เออ แต่ว่ายังไงก็ตามครับต้องไปดูหนังครับแล้วคุณ คุณอาจจะอยากกลับไปรื้อพระที่บ้านนะครับถ้าคุณแต่งมังเนี่ยคุณอาจจะได้รอยยิ้มกลับไปครับผม ต้องขายสองเรื่องพร้อมกัน
เอาเลย
อ่ะปีนี้ก็ happy เนาะงานก็ดีความรักก็ดี
happy ครับ ครับผมก็งานงานนี้ก็เป็นงานที่ตื่นเต้นนะครับทั้งแต่งมังแล้วก็การกำกับครั้งแรกครับผมก็ได้ทีมงานที่ยอดเยี่ยมครับผมค่ายจังก้านะครับจังก้าคานาไลน์นะครับ
เออ
ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่เป้ครับผมครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ